สวัสดีครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ที่ผ่านมาหลายผู้หลายคนก็คงจะได้เห็นข่าว หรือว่าคลิปในโลกโซเชียลเพิ่นเนาะครับเนาะที่บอกว่าการจัดงานศพของคนอีสานนั้นมันเปลืองแบบนั้นแบบนี้ มันใช้ค่าใช้จ่ายหลาย เลี้ยงคนในงานบ่จบบ่สิ้น ใส่ซองพระ ใส่ซองหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ เฮ็ดให้คนจัดงานเฮ็ดให้เจ้าภาพเป็นหนี้เป็นสิน พี่ๆน้องๆคิดเห็นเป็นจั่งใดแหน่ครับ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราเอาความคิดของตัวเองของตัวเราไปตัดสินบ่ได้ดอกครับ เอาความคิดของคนอื่นเป็นใหญ่ก็บ่ได้คือกัน ผมว่ามันอยู่ที่บริบทของพื้นที่ อยู่ที่บริบทของท้องถิ่นนั้นๆครับ สุดท้ายก็คือตัวเราเองครับที่จะเลือกว่าสิเฮ็ดแบบใด บ่แม่นสิมาดราม่ากันในโลกโซเชียลครับ ว่าสมควรยกเลิกแบบนั้นแบบนี้ได้แล้ว ประเพณีเก่าๆแบบนี้มันสิ้นเปลือง เถียงกันไปกันมา เถียงกันก็บ่เห็นว่าได้ใจความได้ข้อสรุปอิหยังครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคนจัดขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ โดยส่วนตัวผมก็บ่ได้บอกว่าการจัดงานศพแบบใช้เงินหลายๆนี่มันดี หรือการจัดงานแบบบ่ต้องตามประเพณี เอาแบบง่ายๆ มางานบ่กี่คนนี่มันดี เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเว้าให้ฟังครับ ว่าเป็นหยังงานศพคนอีสานถึงต้องเป็นแบบนั้น แล้วมันจริงหรือบ่จริงจั่งใดตามที่มีดราม่ากัน เดี๋ยวเราสิแยกกันเป็นข้อๆครับ ข้อที่หนึ่งเรื่องวัฒนธรรมคนอีสานครับ คนอีสานบ้านเราสิมีคำกล่าวหนึ่งครับที่ว่าไปพุ่นกินปลามาพี้กินข้าว มันเป็นคำกล่าวที่แฝงมากับประเพณีคนอีสานครับ ที่ว่าไผมาถึงเรือนซานเราต้องต้อนรับ หาข้าวหาน้ำให้กิน ไผมาฮอดบ้านสิ่งที่ต้องถามเลยก็คือ กินข้าวกินน้ำมาหรือยัง มันก็คือการแสดงความมีน้ำใจ ความเผื่อแผ่ เป็นพี่เป็นน้องในวัฒนธรรมของคนอีสานครับ งานศพอีสานบ้านเราจึงต้องมีการจัดข้าวปลาอาหารตามสมควร ให้แขกที่เพิ่นมาได้กินสู่หน้าสู่ตา สิเป็นแบบใดนั้นก็แล้วแต่เจ้าภาพเลยครับ ข้อที่สองบริบทสังคมในแต่ละพื้นที่ ผมเชื่อว่าทุกหมู่บ้านในภาคอีสานนั้นมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งครับ และก็เข้าใจพื้นที่ดี ทุกหมู่บ้านจะมีฌาปนกิจหมู่บ้านเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายงานศพอยู่แล้ว สิมากสิน้อยสิน้อยสิหลายก็ขึ้นอยู่กับแต่ละหมู่บ้านเลยครับ อย่างเช่นผมจัดงานศพให้ยายผมที่กาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็เป็นน้าสาวครับ ที่เป็นน้องของแม่ก็อยู่กาฬสินธุ์บ้านเกิดคือกัน ที่กาฬสินธุ์นี่ก็จะมีฌาปนกิจหมู่บ้านครับ ซึ่งก็จะจัดเก็บครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทครับ สารคามบ้านพ่อเฒ่าผมที่เสียก็มีฌาปนกิจคือกันครับ ข้อที่สาม เรื่องของงบประมาณจัดงานครับ นี่แหละครับคือต้นสายปลายเหตุที่เกิดมีดราม่ากันครับ สิ่งที่ต้องยอมรับกันก็คือการจัดงานครับบ่ว่าสิเป็นงานหยังล้วนแล้วต้องใช้เงินทั้งสิ้นครับบ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ เป็นต้นว่า งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานบวช แน่นอนครับ งานศพก็เฉกเช่นเดียวกันครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นบ่ว่าสิน้อยสิใหญ่ก็ต้องใช้เงินทั้งสิ้นครับ เรื่องเงินเรื่องงบประมาณนี่แหละครับ เป็นที่มาของดราม่าว่าจัดงานใหญ่โตเสียเงินหลาย เป็นแสนๆเป็นสองสามแสน ต้องกู้หนี้ยืมสินมา งานศพเสร็จแล้วก็ต้องหาเงินใช้หนี้ อันนี้ผมว่ามันบ่ถูกต้องครับ ผมว่าทุกคนรู้กันดีครับ งบประมาณเป็นตัวกำหนดรูปแบบของการจัดงานครับ งานศพก็คือกันครับ งบประมาณก็เป็นตัวกำหนดรูปแบบของการจัดงานศพคือกันครับ เป็นต้นว่าสิตั้งศพไว้กี่มื้อ สวดอภิธรรมจักคืน นิมนต์พระจักรูป เลี้ยงแขกแบบใด สิเชิญแขกใส่การ์ดเท่าใด อย่างที่เคยกล่าวข้างต้นไว้ล่ะครับว่างานศพสิจัดแบบใดก็อยู่ที่เจ้าภาพ อยู่ที่คนจัดงานเลยครับ เป็นสำคัญ เอาเจ้าของเป็นที่ตั้งครับ บ่มีไผมาบังคับดอกครับ โดยการเบิ่งการคำนึงที่งบประมาณของตนเองครับ ในส่วนนี้เราสามารถบริหารจัดการได้หมดครับ โดยเอาเงินฌาปนกิจหมู่บ้านนั่นแหละครับ เป็นตัวตั้งของงบประมาณ เพราะว่าเงินส่วนนี้จุดประสงค์ของการจัดตั้ง ก็เพื่อที่จะช่วยเรื่องของจัดการงานศพภายในหมู่บ้านของเฮากันเอง บ่ได้มีไผหวังรวยจากเงินฌาปนกิจดอกแม่นบ่ครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นเฮาก็สามารถที่จะคำนวณอย่างคร่าวๆได้ครับผม ผมสิยกตัวอย่างเรื่องของจัดการงานศพของผมสองงาน ที่ผมเข้าไปจัดการเองอยู่ที่กาฬสินธุ์และก็อยู่ที่มหาสารคามครับ ที่กาฬสินธุ์ผมจัดงานให้ยายครับ ตามรูปนี้เลยล่ะครับ ตอนนั้นผมใส่เงินไปแค่ สองหมื่น กว่าบาทครับบ่ถึง สามหมื่น กับการตั้งศพไว้สองคืนสามมื้อ มื้อที่สามก็เอาไปฌาปนกิจครับ ในงบประมาณ สองหมื่น กว่าบาทบ่เกิน สามหมื่น นี่บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเลยครับ งานก็ถือว่าใหญ่เด้อครับในสมัยนั้น มีคนมาหลายครับ เพราะว่ายายนี่มีพี่น้องหลาย และก็เป็นคนเก่าแก่ญาติๆที่รู้จักยายที่สนิทสนมกับยายบ่ว่าจะเป็นญาติฝั่งยายหรือว่าญาติฝั่งตาก็ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยให้ลูกๆหลานๆนี่พามาหลายครับ บ้านผมตอนนั้นมีฌาปนกิจหมู่บ้านครอบครัวละหนึ่งร้อยบาทครับ หมู่บ้านนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณสองร้อยกว่าหลังคาครับ คิดเป็นเงินก็สองหมื่นกว่าบาทละครับ นอกจากนั้นก็จะมีพิมพ์ซองครับประมาณร้อยซอง ซึ่งก็เป็นญาติๆต่างหมู่บ้าน ในร้อยซองนี่ก็สมมุติว่าใส่ซองละร้อยบาท ก็คิดเป็นเงินหมื่นบาทแล้วครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็ได้มากกว่านั้นครับ งบประมาณคร่าวๆที่เราจะเอาไปบริหารจัดการก็คือ เงินฌาปนกิจหมู่บ้าน สองหมื่น เงินใส่ซองหนึ่งร้อยซอง ตีเป็นหมื่นบาท ก็เป็นเงินทั้งหมด สามหมื่น บาทครับ ตัวเลขงบประมาณในส่วนนี้ ผมเอาไปบริหารจัดการหยังแหน่ก็มีหนึ่งครับ ค่าโลงศพ อันนี้จ่ายหลังงานได้ครับ สอง ค่าแก๊สจากร้านแก๊ส ค่าน้ำขวดจากร้านขายของชำเพิ่น ค่าเครื่องปรุงต่างๆที่ใส่ในงานพวกกะปิน้ำปลาพวกนี้ครับ อันนี้ก็เปิดบัญชีไว้ที่ร้านค้าชุมชนครับผม ทั้งสามส่วนนี้ก็จ่ายหลังงานได้ครับ สาม เรื่องของค่าอาหาร บ้านผมก็จะบ่ได้อิหยังหลายกับเรื่องอาหารการกินครับ แกงหน่อไม้ก็ได้ ต้มปลาก็ได้ ทอดไก่ ทอดปลาแบบนั้นก็ได้ครับผม ผมเองก็จัดอาหารการกินหลายอย่างอยู่ครับ ทั้งแกงหน่อไม้ ทั้งแกงหวาย ทั้งต้มปลา ตำหมักหอกหมักฮุงนำมื้อนั้นครับผม บ่ได้ขาดบ่ได้เหลือครับ จะเห็นว่าอาหารการกินก็เป็นอาหารธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่สิ่งที่ผมคำนึงก็คือ ทุกคนที่มาในงานจะต้องได้กินข้าวกินน้ำทุกคนครับ ในส่วนของน่องไก่ปีกไก่อาหารพวกนี้นี่เฮาไปเปิดบัญชีกับห้องเย็นเพิ่นได้ครับ ที่เฮาต้องซื้อก็จะเป็นพวกผักสดครับ พวกหมักหุ่งพวกอิหยังพวกนี้ครับกะมันก็เป็นเงินบ่หลายดอกครับ ในส่วนนี้ก็ซื้อจากพี่จากน้องซื้อจากคนในบ้านนั่นล่ะครับ บัดทีนี้มาฮอดงานศพที่ผมจัดให้พ่อตาผมที่มหาสารคามครับ อยู่มหาสารคามนี่สิต่างจากบ้านผมก็เลยใช้จ่ายไปหลายแหน่ครับ คลิปที่เห็นข้างหลังนี้จะบ่แม่นมื้อจัดงานศพเด้อครับเด้อ อันนี้จะเป็นมื้อจัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลครับก็เป็นหลานน้อยของตาครับ ที่เพิ่นอยากขึ้นลำให้ตา จับจูดกันมื้อเดียวครับ ผมเอามาประกอบการอธิบาย เพราะว่าผมบ่มีภาพบ่มีหยังสำหรับงานนี้ครับ จำบ่ได้แล้วครับ ว่าเอากล้องอิหยังถ่ายครับตอนนั้น เบิ่งแล้วก็ซ้ำเอาเครื่องคิดเลขถ่ายล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันครับบัดนี้ ที่ผมบอกว่างานฌาปนกิจศพพ่อตาผมที่มหาสารคามนี่ ผมใช้จ่ายไปหลายแน่นี่ ผมใส่ไปเท่าใดครับกะผมใช้จ่ายไปทั้งหมดอยู่แสนกว่าบาทครับ ตีตัวเลขกลมๆเนาะครับเนาะก็ประมาณ สองแสนครับ อย่างที่ผมเว้าไปแล้วครับว่าบริบทของพื้นที่มันบ่คือกันครับ บ้านพ่อตาผมที่มหาสารคามก็มีฌาปนกิจหมู่บ้านคือกันครับ แล้วก็มีอย่างอื่นๆอีกนำครับ ฌาปนกิจหมู่บ้านนี่เพิ่นสิจัดเก็บกันครัวเรือนละสองร้อยบาทครับ บ้านพ่อตาผมนี่สิมีทั้งหมดอยู่ห้าหมู่บ้านครับ ประมาณหมู่ละสองร้อยหลังคาเรือนครับกะตีกลมๆทั่วๆกันครับผม ก็เป็นทั้งหมดก็ หนึ่งพัน ครัวเรือนเนาะครับเนาะ เงินฌาปนกิจหมู่บ้านก็จะเป็นเงินทั้งหมดอยู่ สองแสน ครับ นี่ยังมีเงินชมรมอื่นๆอีกด้วยครับของหมู่บ้านที่เพิ่นนี่จัดเก็บตามความสมัครใจครับ ของพ่อตาผมก็สิมีชมรมผู้สูงอายุศพละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ตีตัวเลขกลมๆก็เป็นเงินอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทครับ มีชมรมลูกเสือชาวบ้านของตำบล อันนี้ก็ศพละหนึ่งร้อยบาทครับ กะพ่อตาผมก็เข้าเป็นสมาชิกชมรมนำ เงินส่วนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทครับ งานพ่อตาผมพิมพ์ซองอยู่ประมาณสองร้อยซองครับ ก็เพราะว่าพ่อตานี่มีญาติพี่น้องหลายแน่กะทั้งอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดครับ ถ้าใส่ซองซองละหนึ่งร้อยบาท ก็สิเป็นเงินทั้งหมดอยู่ สองหมื่น บาทครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเพิ่นก็ใส่ซองมาให้หลายกว่านั้นแน่นอนครับผม งบประมาณคร่าวๆเนาะครับเนาะ ตีกลมๆครับ สองแสน บาทครับ นี่คือจัดงานศพอย่างเดียวเด้ครับ บ่ได้รวมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลครับ อันนั้นผมจัดแยกออกไปจากงานศพเด้อครับเด้อ บางคนเพิ่นก็จัดงานศพแล้ว เก็บดูกขึ้นมา เพิ่นก็จัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลเลยครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดจั่งซั้นครับ ผมถือว่ามันกระชั้นชิดเกินไป ก็เลยห่างออกไปประมาณปีหนึ่งครับ นี่คลิปนี้ครับ ห่างออกไปประมาณปีหนึ่งจากงานศพครับ งบประมาณใส่จัด สองแสน เป็นที่ตั้ง เฮาคำนวณได้แล้วครับ จากเงินฌาปนกิจหมู่บ้านนั่นล่ะครับ มันก็พอดีก็ทั่วๆกันครับ กับที่ใส่ใจในงาน บ่ได้เดือดร้อนอีหยังเลยครับ เหมือนกับที่จัดให้ยายผมอยู่กาฬสินธุ์นั่นล่ะครับ บ่ได้เดือดร้อนอีหยังครับ ในงบประมาณ สองแสน ที่ตั้งไว้นะ ใส่อีหยังแน่ หนึ่ง จะเป็นค่าแก๊สกับค่าถ่าน ค่าน้ำ บ่ว่าสิเป็นน้ำขวดที่เป็นน้ำเปล่านั่นครับ หรือว่าน้ำอัดลมขวดน้อยๆนั่น ค่าของเครื่องใช้ในครัวครับ บ่ว่าสิเป็นกะปิน้ำปลาน้ำมันพืช อีหยังพวกนี้นี่ จ่ายที่หลังได้ครับ เฮาวางบิลเพิ่นไว้ สอง ค่าโลงศพ แล้วก็ค่าเครื่องของอีหยังครับ ที่ใส่ประกอบ อันนี้เฮาก็ไปเอาอยู่ร้านสังฆภัณฑ์ครับ การนี้ก็จ่ายที่หลังได้ครับผม สาม ค่าอาหาร ที่งานพ่อเฒ่าผมหรืองานพ่อตาผมนี่ ค่าอาหารนี่ก็จะเสียหลายแน่ครับผม ก็เพราะว่าผมเอางัวกับหมูครับ มันก็เป็นเปิงบ้านเพิ่นครับ เป็นบริบทของพื้นที่ ถ้าบ่เอางัวมันก็บ่แล้วงานครับทั้งนั้น เจ็ดแปด ปีก่อนนั้นงัวก็ยังแพงอยู่ครับ งัวนี่ก็จะเอามาลาบมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินครับ หมูนี่ก็จะเอามาผัดแล้วก็ต้มจืดครับ นอกนั้นก็สิมีไก่ครับ เป็นน่องไก่ เป็นปีกไก่ แล้วก็เป็นปลาครับผม หมูกับงัวนี่ก็บ่ได้จ่ายสดหรอกครับ ก็ซื้อกันในหมู่บ้านนั่นครับผม ตัวละเท่าใดก็ว่ากันครับ แล้วก็จั่งเอาเงินไปจ่ายเพิ่นทีหลัง แต่จ่ายสดก็แค่พวก อ่า น่องไก่ ปีกไก่ พวกปลานั่นล่ะครับ ที่เอามาแต่ตลาด แล้วก็พวกผักอิหยังนี่ครับ ผักผักสดอิหยังนี่ก็ส่วนหนึ่งก็ไปเอาจากตลาดครับ ในคลิปนี้จะบ่แม่นงานพ่อตาผมเด้อครับ จะเป็นงานของพี่ๆน้องๆท่านอื่นครับผม แต่ว่าบริบทมันก็คือกันครับ งานพ่อตาผมก็แบบนี้ล่ะครับ จากที่กล่าวมาเบื้องต้นครับ เรื่องของงบประมาณ จะเห็นว่าทั้งสองงานนี่เฮาสิฮู้งบประมาณอย่างคร่าวๆแล้วครับ ว่าจะมีเงินจากไสมาจ่าย เฮาก็จัดงานตามงบประมาณที่เฮามีนั่นล่ะครับ จะเห็นว่าเจ้าภาพแทบจะบ่ได้ควักเงินอิหยังเลยครับ แม่นอยู่ครับ เงินฌาปนกิจหรือว่าเงินใส่ซองเงินกินทานนี่ มันสิบ่ได้มาก่อนครับผม เพิ่นก็สิไปมอบกันอยู่พุ่นครับ อยู่ตรงหน้าเมรุพุ่นครับ มันก็สิมีเงินเฮาที่ต้องสำรองจ่ายไป บางเทื่อบ่มีเงินสำรองจ่าย หมู่บ้านเพิ่นก็มีเงินกองทุนครับ เฮายืมมาอันสำรองจ่ายก่อนแล้วจั่งจ่ายเพิ่นทีหลังครับ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดครับ จะเห็นว่าจะบ่เข้าเนื้อแน่นอนครับ จะบ่เจ็บตัวแน่นอน แบบว่าเป็นหนี้เป็นสินนี่บ่มีดอกครับ เฮาควบคุมค่าใช้จ่ายได้เองครับ ดังนั้นรูปแบบการจัดงานก็ตามงบประมาณตามเจ้าภาพเลยครับ แต่อย่างน้อยก็ต้องให้แขกให้ญาติญาติให้พี่น้องได้กินอิ่ม มันถึงต้องมีการจัดเลี้ยงข้าวปลาอาหารในงาน ตามวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไงครับ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว ไปมาถึงเฮือนถึงซานก็ต้องต้อนรับครับ ได้กินข้าวกินน้ำเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่คนตาย เพราะเงินที่จัดงานศพนั้นมันก็เป็นเงินฌาปนกิจของคนตายครับ เขาทำเพื่อบ่ให้ญาติพี่น้องที่จัดงานเดือดร้อนเรื่องของค่าใช้จ่าย ให้เอาเงินส่วนนี้ของเขามากินมาทานมาจัดงาน หาข้าวปลาอาหารให้แขก ให้พี่ให้น้องได้กินอิ่ม บ่แม่นให้เก็บไว้ ให้แบ่งเงินกัน คนในพื้นที่เขาถึงฮู้กันดีไงครับ ว่ามันมีเหตุมีผล แต่คนที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นที่ไปอยู่กรุงเทพกลับมางานศพอาจสิบ่เข้าใจครับ ว่าเป็นหยังต้องจัดงานแบบนั้นแบบนี้ เป็นหยังต้องเปลืองเงินเลี้ยงข้าวปลาอาหารกับคนที่มาในงานนำ สี่ เรื่องการห่ออาหารในงานศพกลับบ้าน เรื่องนี้ผมการันตีเลยครับว่าบ่เป็นความจริงครับ นอกเสียจากคนข้างบ้านฮั้วติดกัน นั่นก็คือญาติพี่น้องของเจ้าภาพนั่นเองครับ ซึ่งความจริงแล้วถือว่าเป็นเจ้าภาพผู้หนึ่งครับ แล้วสิโทษไผล่ะครับบัดนี้ ผมกล้าบอกกล้าการันตีเลยครับว่าบ่มีแขกที่มาในงานศพอยู่ไสในภาคอีสานที่ผมไปร่วม เพิ่นไปงานศพกินข้าวกินน้ำที่เจ้าภาพเพิ่นจัดหามาให้แล้ว แล้วมีการห่อกลับบ่มีดอกครับ นั่นพวกเจ้าเว้ามั่วๆกันไปเองครับ งานศพภาคอีสานเป็นหยังผมจั่งบอกว่าแขกที่มาในงานเพิ่นบ่มีการห่อกับข้าวหรือของอื่นใดกลับบ้านครับ ก็เพราะว่าคนอีสานมีความเชื่อเรื่องของโชคลางจากบ้านคนตายครับ การเอาอิหยังก็ตามครับ จากบ้านคนตายเข้าบ้าน มันสินำโชคร้ายนำสิ่งบ่ดีเข้าบ้านนำ มันสิเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นครับ คนที่ไปร่วมงาน แขกที่ไปร่วมงานศพ เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นจะกินซื่อๆครับ เพิ่นบ่มีทางห่อกลับบ้านดอกครับ นอกจากญาติพี่น้องเจ้าภาพครับ หรือว่าคนข้างบ้านที่หน้ามึนครับ แล้วสังเกตอีหยังบ่ครับ งานศพของคนอีสานนี่สิบ่มีอาหารที่เป็นเส้นเด็ดขาดครับ บ่ว่าสิข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน ผัดหมี่ ยำวุ้นเส้น เพราะว่าคนอีสานถือว่าเส้นมันเป็นสาย มันเป็นสายใยให้ยังมีความผูกมัด ให้ยังมีความผูกพันเชื่อมโยงกันครับ คนตายจะบ่ได้ไปสู่สุคติ คนที่บอกว่าแขกไปงานศพอีสานห่อกลับบ้านจั่งซั้นจั่งซี้นี่ มั่วครับ ถ้ามีอยู่พื้นที่ใดแสดงว่าบริบททางสังคมพื้นที่นั่นนี่แย่มากๆครับ แต่ผมเชื่อว่าบ่มีดอกครับ นอกจากงานบุญครับ เช่นว่าบุญแจกข้าว บุญกฐิน งานแต่ง งานบวช อันนี้จริงครับ ไผไปโฮมบุญอย่างงานพ่อเฒ่าผมนี่ก็สิได้ของห่อนำครับ บ่ว่าสิเป็นซี้น เป็นข้าวปุ้น เป็นต้ม เป็นแกง เจ้าภาพห่อให้เลยครับ แต่บ่แม่นงานศพครับ แล้วเสริมอีกอย่างครับ เรื่องของงบประมาณ เรื่องของอาหารครับ เรื่องอาหารการกิน เรื่องเครื่องดื่มนี่ ในงานนี่สิจัดให้มีน้ำอัดลม มีเหล้า มีเบียร์ หรือบ่นี่บ่ใช่ประเด็นที่ต้องมาดราม่าครับ มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพครับ จะเห็นสมควร หรือเห็นตามงบประมาณของเจ้าของครับ ทั้งสองงานของผมที่จัดให้ยายและกับพ่อเฒ่านี่ก็จะมีบ้างนิดหน่อยครับ แค่ตอนที่พี่ๆน้องๆมาซอยฟักเนื้อมาซอยเฮ็ดอาหารแค่นั้นครับ ตอนตั้งโต๊ะนี่ก็บ่ได้มีครับ เรื่องพวกนี้นี่แล้วแต่เจ้าภาพครับ บ่มีแขกผู้ใดเพิ่นเว้าเพิ่นว่าอิหยังดอกครับ ห้า เรื่องการถวายซองพระตอนสวดอภิธรรม เรื่องนี้สิหลายสิหน่อยนี่ขึ้นอยู่กับพระที่นิมนต์มาครับ บ้านผมที่กาฬสินธุ์นี่จะนิมนต์มาแค่สี่รูปครับ ในวัดมีห้าหกเจ็ดหรือว่ามีสิบยี่สิบก็บ่เอาครับ เอามาแค่สี่รูปเท่านั้นครับ มาสวดงานศพ แต่สารคามบ้านพ่อเฒ่าบ้านพ่อตาผมนี่แปลกครับ จะเอามาหมดวัดครับ มีห้าก็เอาห้าครับ มีหกก็นิมนต์มาหกครับ มันก็เป็นเปิงบ้านไผเปิงบ้านมันครับ เพิ่นเป็นจั่งซั้น แต่ก็เอาเถอะครับ สินิมนต์มากี่รูปกี่องค์ก็แล้วแต่ครับ การจัดการเรื่องการใส่ซองนี่ เจ้าภาพต้องจัดการเองครับ ให้เรียบร้อย จัดการแบบใดผมสิเว้าสู่ฟังครับ การสวดอภิธรรมจะมีแขกเป็นเจ้าภาพงานโดยจะเป็นคนเดียว หรือว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็แล้วแต่ครับ ถ้าเป็นเจ้าภาพเดียว เช่นว่าหน่วยงาน หรือว่าคนเดียว ก็จะต้องมอบซองแค่คนเดียว หรือหน่วยงานเดียวครับ ซองที่ใส่ให้พระนั้น เจ้าภาพงานศพสิเป็นผู้จัดให้ครับ แขกที่มาในงานที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ก็จะเอาปัจจัยหรือเงินให้เจ้าภาพงานศพครับ เพื่อเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในคืนนั้น ถึงเวลาถวายซองปัจจัยพระ เจ้าภาพงานศพก็จะจัดซองให้เจ้าภาพในคืนนั้นถวายพระเองครับ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเห็นสมควรครับ การสวดอภิธรรมที่มีเจ้าภาพร่วมหลายคนตามรายชื่อแขกที่มาร่วมฟังสวด แขกที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในคืนนั้น ก็จะเข้าไปแสดงความประสงค์ลงชื่อพร้อมกับมอบเงินให้เจ้าภาพครับร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งก็ว่าไปครับ กรณีนี้ก็จะมีคนถวายซองพระหลายคนครับ หลายชุดนำ เจ้าภาพงานศพก็สิจัดซองปัจจัยตามชื่อที่ลงไว้ครับ แล้วก็สิเข้าถวายปัจจัยเป็นชุดๆ ในซองปัจจัยนั้นเจ้าภาพสิใส่ปัจจัยแบบใดก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องการใส่ซองถวายพระก็ควรใส่ซองซองละยี่สิบบาท เพราะว่าบางงานนี่มีเจ้าภาพเป็นสิบชุดยี่สิบชุดก็มีครับ ถ้าเจ้าภาพงานศพเห็นว่าน้อยไปกับเงินในซองปัจจัยนั้น เมื่อหมดชุดเจ้าภาพรวมแล้ว เจ้าภาพงานก็จังถวายซองปัจจัยพระเป็นชุดสุดท้ายก็ได้ครับ โดยใส่เงินในซองปัจจัยนั้นให้สมมาพาควรสมเหตุสมผลครับ เพื่อบ่ให้ซองที่ถวายพระนั้นมีปัจจัยน้อยเกินไป บ่แม่นว่าเอาเงินที่แขกประสงค์เป็นเจ้าภาพรวมสวดอภิธรรมในคืนนั้นๆใส่ซองจนหมดบ่แม่นครับ เพราะว่าเงินส่วนนี้เราจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องข้าวปลาอาหารเลี้ยงแขกในส่วนนี้นั่นเองครับ หก การมอบเงินและก็สิ่งของให้แก่หน่วยงาน ในส่วนนี้ผมบอกเลยว่าบางคนก็เข้าใจผิดกันไปเรื่อยๆ มันบ่มีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดที่บ่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าภาพหรือว่าผู้ตายได้รับมอบอิหยังในส่วนนี้หรอกครับ และการมอบเงินมอบสิ่งมอบของในส่วนนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพจะมอบหรือบ่มอบก็แล้วแต่ครับ เป็นน้ำใจเป็นการทำบุญให้แก่คนตาย เป็นการดูแลสังคมแค่นั้นเองครับ ผมสิยกตัวอย่างที่งานยายผมอยู่กาฬสินธุ์ก็มีการมอบเงินมอบสิ่งของตามนี้ครับ หนึ่ง มอบเงินให้โรงเรียนประถมในหมู่บ้านครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนอาหารกลางวันของเด็กน้อย สอง มอบพัดลมให้กับโรงเรียนประถมนั่นล่ะครับ สาม มอบพัดลมให้กับวัดครับ ตอนจัดงานให้ยายที่กาฬสินธุ์นี่ ทางวัดยังบ่ทันมีเมรุเผาศพครับ ก็บ่ได้มีเงินในส่วนของการบำรุงเมรุครับ ยายก็เผาบนกองฟอนหรือว่าเชิงตะกอนธรรมดาครับ ถามว่าพัดลมเอามาแต่ไส พัดลมก็เอามาจากพวงหรีดนั่นล่ะครับ บัดที่นี้มาเบิ่งงานพ่อเฒ่าผมอยู่ที่มหาสารคามครับ หนึ่ง มอบเงินให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง มอบเงินให้โรงเรียนประถมเป็นค่าอาหารกลางวันเด็กน้อย สาม มอบเงินบำรุงเมรุ สี่ มอบพัดลมให้ศูนย์เด็กเล็ก ห้า มอบพัดลมให้โรงเรียนประถม หก มอบพัดลมให้อนามัยประจำหมู่บ้าน เจ็ด มอบพัดลมให้วัด ในส่วนของการให้เงินวัดนี่ก็มีให้เล็กๆน้อยๆครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟครับ ก็เพราะว่าได้บริจาคเทลานปูนบริเวณที่อยู่ตรงหน้าเมรุแล้วครับ ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็เป็นเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับผม และก็เห็นว่าบ่ได้เดือดร้อนอิหยังครับ ซองละ สามสี่ร้อยก็ว่าไปครับ แล้วก็บ่มีไผบังคับครับ ว่าเฮาต้องเฮ็ดหรือเฮาต้องมอบ อ่างานก่อนนั้นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้อิหยังครับ พัดลมน่ะก็เอามาจากพวงหรีดนั่นล่ะครับ งานพ่อเฒ่าผมนี่โอ้พัดลมหลายหลายครับผม พี่ๆน้องๆเพิ่นเอามาเคารพศพครับ เป็นสิบๆเครื่องพุ่นครับ แกเปิดใส่ในงานกับพองนั่นครับ เหลือนั่นก็จักสิเอาไว้เฮ็ดหยังครับ บริจาคไปก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังครับ เป็นบุญให้เด็กๆได้ใช้ครับ ให้พี่ให้น้องได้ใช้ ให้ชาวบ้านได้ใช้ร่วมกันครับ ลูกๆหลานๆเฮาอยู่ศูนย์เด็ก หรือว่าอยู่โรงเรียนประถม ยามมีกิจกรรมอิหยัง ยามประชุมกัน ลูกๆหลานๆก็สิได้เปิดใช้ครับ บริจาคพัดลมให้อนามัยประจำหมู่บ้าน กับพี่ๆน้องๆชาวบ้านเฮานี่ล่ะครับได้ใช้กัน ยามลงไปหาหมดหาหมออยู่อนามัย ก็จะได้มีพัดลมเปิดเย็นๆท่าหมอครับ บริจาคพัดลมให้วัดไปก็สิได้เอาไปเปิดอยู่ศาลาครับ ยามพ่อแม่พี่น้องเฮาลงวัดลงวา มีบุญมีทานก็จะได้เปิดใช้ให้มันได้เย็นกันทั่วถึงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดไปนั้นบ่มีไผบังคับครับ บ่ได้มีกติกาดอกครับ ว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้ ผมเห็นในโลกโซเชียลเพิ่นมีดราม่ามีการเซ็นข้อตกลงครับ ว่าบ่มีการเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีการมอบซอง บ่มีการมอบนั่นมอบนี่ให้กับหน่วยงานว่าซั้น เอา ถ้าเจ้าภาพเขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญ อยากทำบุญล่ะ สิไปห้ามเพิ่นติครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั่นครับ ในการจัดงานศพอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพทั้งหมดครับ มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพว่าสิมีงบประมาณส่ำใด มีเงินมีกำลังที่จะจัดได้ในรูปแบบใด ขึ้นอยู่กับชุมชนจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอ ขึ้นอยู่กับบริบท ขึ้นอยู่กับสำนึกของคนในชุมชน ว่าสิเห็นอกเห็นใจกัน เข้าใจกัน ซอยเหลือกันจั่งใดในมื้อที่เกิดการสูญเสีย สรุปง่ายๆ กับดราม่างานศพคนอีสานจะใส่งบน้อย หรือว่างบหลาย ผมก็บอกได้ว่าบ่เป็นหนี้เป็นสินแน่นอนครับ มันบ่ได้เป็นคืออย่างดราม่ากันดอกครับ บางหม่องบางบ่อนอาจสิใช้เงินหลาย แต่เพิ่นก็มีฌาปนกิจในพื้นที่ที่สิได้เงินสูงๆเข้ามาซอยเหลืออยู่แล้วครับ เป็นการซอยเหลือกันในชุมชน คนนอกพื้นที่ คนที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็ขอให้เข้าใจเด้อครับบัดนี้ ต่อไปก็อย่าสุมีดราม่ากันครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ